Otteri เป็นยังไงบ้างช่วงนี้
ก็ตั้งแต่ครั้งแรกเลยครับ ก็คือได้ความรู้จากอาจารย์เซตมาค่อนข้างเยอะเลย
อืม
เราเจอกันเมื่อสัก ห้า ปีที่แล้วเนาะ ก็ได้มีโอกาส เอ่อ ทำเวิร์กช็อปกัน แล้วก็ได้มีโอกาสดูคลิปของอาจารย์เซตหลาย ๆ อัน ผมก็เก็บบางอย่างเข้ามาใช้นะครับ โดยเฉพาะ เอ่อ การขายแฟรนไชส์เนี่ย มันเป็นการขายโมเดลของความสำเร็จ อันเนี้ยผมชอบมากนะครับ แต่จริง ๆ ผมก็เลยมาต่อยอดว่า นอกจากเป็นโมเดลของความสำเร็จแล้วก็เป็นโมเดลของความล้มเหลว
อืม
ที่เราจะเอาไปเป็นบทเรียนให้กับแฟรนไชส์อันเนี้ยเอ่อค่อนข้างจะได้รับการตอบรับที่ดี พอมาในงานอย่างเงี้ยครับทุกคนก็สำเร็จสำเร็จสำเร็จไม่ค่อยมีใครพูดถึงว่าเฮ้ยฉันเคยล้มเหลวอะไรมาแล้วฉันแก้ไขมันยังไง ตรงนั้นทำให้ให้กระทบใจคนมากกว่า แล้วก็ตอนนั้นที่มาก็รู้สึกประทับใจตอนไปทำเวิร์กช็อปนะครับ แล้วก็ได้เก็บเกี่ยวอะไรมาเยอะ ตอนนั้นผมยังขายไม่ได้เลย
อืม
สักช็อปนะครับ ณ วันนี้ผ่านมาประมาณ สี่ห้า ปี ผมขายได้ หนึ่งร้อยแปดสิบแปดช็อป
หนึ่งร้อยแปดสิบ
แปดสิบแปดช็อป
แปดสิบแปดช็อปโอ้เลขสวยมาก
ใช่ ใช่ครับ แล้วก็มีของตัวเองอีก สอง สาขา
เพราะเราตั้งใจตอนนั้นว่าอยากจะมีสาขาตัวเองด้วย
ใช่ใช่ วันที่เวิร์กช็อปเราคุยกันเรื่องมีสาขา พนักงานจะมีสาขา ณ วันนี้ทาง Otteri เองก็มีประมาณ หนึ่งพันสองร้อย สาขาแล้ว ผมก็เป็นส่วนหนึ่งเล็ก ๆ ที่จะช่วยให้ Otteri เติบโตขึ้นมา
สร้างความสำเร็จไปด้วยกันกับ Otteri ด้วยกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ดีใจมาก ๆ ได้เห็นความสำเร็จของ
ครับ
Otteri แล้วก็พี่โจด้วยที่แบบพาแล้วก็นำสิ่งทุกอย่างที่เราได้พัฒนาด้วยกันเติบโตถึงขนาดนี้
ครับ ได้ครับ ครับ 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 ผมต้องขอบคุณอาจารย์เซตเหมือนกันครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับ
บ
ขอบคุณครับ